นักมวยไหว้ครูกันเสร็จแล้วนะคะตอนนี้
สวัสดีคุณประสิทธิ์ณนครนะครับสวัสดีคุณเดชนายอินทสุวรรณสวัสดีคุณคำโดยครับและสวัสดีคุณแจ็ค WMC เสมอนะครับคุณแจ็คฝากบอกมาว่าโคศกสวยและหล่อครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้ยนี่เทรนเนอร์สุดหล่อในสมุยเหมือนกันนะคะโค้ชแจ็คเนี่ย ตอนนี้เขาโกอินเตอร์เขาดังมากเลยนะ
วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่เราได้รับการต้อนรับจากท่านผู้ชมในเพจมวยเด็ด789เยอะมากนะครับตอนนี้เรามีผู้ชมนี่ทะลุ 1,000 user แล้วนะครับทุกท่านครับทุกท่านมาจากไหนกันบ้างครับนะฮะมาชมมาจากจังหวัดไหนมาจากเขตอำเภออะไรครับบอกกันเข้ามาได้นะฮะเราจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ นี่เราถ่ายทอดสดจากสนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
Round 1 ไม่ว่าจะเป็นคำชมคำแนะนำคำติติงเราทั้งสองคนอ่านแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับผม มาครับมาดูบนเวทีนะฮะมุมแดงครับมุมแดงสิงห์เบิร์ต มุมน้ำเงินม้าเฉียว นักมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจอกับนักมวยจากจังหวัดนครพนมครับ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับอย่าลืมมาชมมาเชียร์นักมวยของท่านกันนะฮะ มาครับมา 1-2 เอาเตะและแข้งลำตัวขึ้นไปฮะ
นี่ก่อนที่ลูกพี่จะทำการชกกันนะคะเป็นคู่เอกมาดู ศิษย์น้องศิษย์ผู้น้องก่อนม้าเฉียวชาติพิชิตมวยไทยค่ะ
นี่คุณแม่ไม้นครศรีบอกว่าเคยไปเที่ยวแถวเฉวงแล้วด้วยนะครับ นะก็มาแล้วก็ฝากเข้ามาชมมวยมันๆที่สนามมวยเพชรบัญชานะครับเรามีมวยมันทุกค่ำคืนวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะครับมาเที่ยวเกาะสมุยให้สนุกมารับประทานอาหารให้อร่อยอย่าลืมมาชมมวยมันที่สนามมวยเพชรบัญชาเลยนะครับ
สำหรับแฟนมวย ชาวไทยทุกท่านแค่ถือบัตรประชาชนมาก็เข้าชมได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ มานั่งดูมวยตากแอร์เย็นๆในนี้ได้เลยค่ะ ข้างบนเตะทักทายกันคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะคะ
โอ้จังหวะแรกแข้งประสานแข้งเมื่อสักครู่นะฮะ ได้เสียงเฮเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีคุณครูอุ้มนะครับคุณครูอุ้มบอกว่าชมมาจากเกาหลีนะครับโอ้โหไกลเลยทีเดียวคุณสาวัตบอกว่ามาจากภูเก็ตครับ คุณดัสนิมบอกว่ามาจากอำเภอเทพา คุณเล็กคาบาวบอกว่ามาจากจังหวัดตรัง คุณแม่ไม้นครศรีอ่านอันนี้อ่านแล้วนะมาจาก มาเคยมาเที่ยวที่เฉวงนะครับ
ตอนนี้เริ่มมีแฟนคลับ คุณพาฝันบอกว่าเชียร์แดงค่ะโค้ชเช
นี่ฮะจังหวะเมื่อสักครู่ครับเตะเจาะยางนะครับจากสิงห์เบิร์นะฮะ ทำเอาทางด้านของม้าเฉียวนี่เซไปเลยจังหวะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ กรรมการพุทธศิลป์ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการธนพลล่ำสุนีการ เอาละมาอย่างนี้ครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับหมัดขวาตรงครับ จากสิงห์เบิร์ด ม้าเฉียวเดินเข้าหาครับ
สำหรับรายการในวันนี้ทางสนามมวยเพชรบัญชาต้องขอขอบคุณเพจมวยเด็ด789 เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน สนามมวยเพชรบัญชาสนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้แอร์กรีแอร์ดีๆที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก คุณผู้ใหญ่ใจดีกันต่อนะคะขอขอบคุณมูลนิธิรวมพลคนสมุยเพชรยินดีจิตเมืองนนท์เกียรติเพชรมวยสด .com ค่ะโค้ชเช
เอาละครับมาครับแม่เมื่อสักครู่นี้ได้เฮครับนี่เข่าซ้ายครับจากม้าเฉียว แม่สิงห์เบิร์ดนี่ถึงกับโหนเลยนะ
คุณพิจิตรพรหมคงบอกว่าผมชมจากพัทลุงครับ คุณสราวุธบอกว่าจากกาญจนดิษฐ์คุณพิจิตรบอกภาพเสียงคมชัด คุณโรดบอกว่าผมเด็กสุโขทัยครับ
คุณทวีสิทธิ์บอกว่ามาจากจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็เชียร์ฝั่งน้ำเงินนะฮะ คุณแชมป์บางน้อยบอกว่าเงินชนะน้องแน่นอนครับ คุณอนุวัฒน์บอกว่าเชียร์แดงครับ คุณ AB ฮะบอกว่ามาจากอำเภอเทิงนะครับคุณลมดำพลเรืองมาจากมหาสารคามนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ชมอยู่ตอนนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์เข้ากลุ่มของอำเภอหรือว่าจังหวัดของท่านที่ท่านอยู่ท่านชมด้วยนะครับ ก็ทางเราจะขอบคุณเป็นอย่างมากครับเอามาดูบนเวทีกันต่อครับ
ก็เริ่มเล่นหนักๆกันแล้วนะคะโค้ชเชคุณยานบอกว่าจากสมุทรปราการครับเชียร์น้ำเงิน น้อง สวัสดีค่ะมาลัยเงินสอมาลัยทองนักมวยรูปหล่อของเรานะคะ นี่น้องควร ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะ
เอาละครับมาครับ คุณขวัญดีบอกว่าดูอยู่โคราชนะครับ แต่โคราชนี่เขาบอกฝนตกหนักมากนะฮะ มาดูกันต่อเมื่อสักครู่นี้แข้งซ้ายนะครับจากม้าเฉียวนะครับ แข้งซ้ายทีจากม้าเฉียวเอาขวาคืนครับตามด้วยหมัดขวาครับ จากทางด้านของสิงห์เบิร์ด เดินเข้าหากระชับพื้นที่เข้ามาครับจังหวะนี้ไม่ถึงฮะเอาแลกหมัดกัน กระชับมานิดชิดมาหน่อยฮะ ร่นระยะเข้าไปครับสายนี้ไม่ถึงครับหลุดไปหน่อย สิงห์เบิร์ดเข้ามาครับหมัดขวาตามด้วยแข้งขวา แหมแข้งขวาเหมือนจะยังหวนไม่เต็มกำลังนะฮะ สายหน้าครับ แข้งซ้ายสวนขึ้นมาจากม้าเฉียว ม้าเฉียวเดินเข้าหาครับ เจาะยางไปก่อนนะม้าเฉียวครับ แข้งขวาครับแลกหมัดขวา แข้งขวาของสิงห์เบิร์ดเจอหมัดขวาของม้าเฉียวแลกขึ้นไปครับแข้งซ้ายครับขวาคืนฮะ แบบนี้ดีครับแบบนี้คือให้อาวุธให้อะไรมาก็คืนไปนะครับ ไม่ปล่อยให้โดนรับอยู่ฝ่ายเดียวมีโต้มีเถียงแบบนี้ชอบครับ ลุยกันต่อครับซ้ายเอาเจอหมัดซ้ายโอ้ย เอาละครับหมดยกพักกันแป๊บหนึ่งฮะ
End of
คุณมูฮัมหมัดอาลิฟมาจากสงขลาคุณชัยรัตน์มาจากโคราชคุณแม่ไม้นครศรีมาจากนครศรีคุณวิทยามาจากอุบลครับ
นี่ค่ะ สวัสดีคุณยัน สวัสดีคุณสราวุธ สวัสดีคุณสิทธิชัย สวัสดีคุณสะอาด สวัสดีคุณเพียวเพียว สวัสดีคุณเคน สวัสดีคุณปิ๊ก สวัสดีครูโอค่ะ
เอาละครับมาครับ นี่จังหวะนี้โอ้เกี่ยวลงไปโอ้ย เอาละครับ แม่เหมือนทางด้านของม้าเฉียวนี้จะเริ่มปล่อยของแล้วนะฮะ เดินเข้าหายังไม่ลดแล้วครับหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดขวาครับ เข้าก่อนครับสิงห์เบิร์ดวงในยังไง เข่าซ้ายเข่าซ้ายคืน ทำไม่ถนัดไม่ชัดกรรมการต้องแยกครับจังหวะนี้ ม้าเฉียวยังเดินเข้าหายังไม่ลดแล้วครับสิงห์เบิร์ดจะรับมือยังไงสิงห์เบิร์ด หมัดซ้ายครับหมัดซ้ายจากม้าเฉียว แข้งซ้ายครับจากม้าเฉียว สิงห์เบิร์ดต้องโต้บ้างครับสิงห์เบิร์ดโต้ด้วยแข้งขวาครับสิงห์เบิร์ด ม้าเฉียวเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายจากม้าเฉียวโยนไปก่อนแข้งขวามาจากสิงห์เบิร์ด หมัดแย็บซ้ายครับ จากสิงห์เบิร์ด โอ้หมัดขวาดอกนี้ทำเอาม้าเฉียวหน้าหันเลยฮะหมัดขวาจากสิงห์เบิร์ดครับ เข้ามาครับเจอเข่าสิงห์เบิร์ดเข่าซ้ายม้าเฉียว แล้วเกี่ยวเอาไว้กรรมการต้องแยกครับ
สวัสดีคุณยุรนันท์ค่ะ คุณยุรนันท์บอก FC ครับ น้องมาลัยเงินบอก FC ครับ คุณเคนบอกผมดูจากพระราม 9 คุณปิ๊กบอก FC จากชุมพร
โอ้ยมาครับ ตอนนี้มวยกำลังเดือดนะเข้าไปครับศอกซ้ายจากม้าเฉียว แล้วโดนกดลงไปแบบนี้ครับโอ้ย เอาแล้ว มีความดุเดือดระห่ำกันเกิดขึ้นฮะ นี่ครับหมัดขวาจากสิงห์เบิร์ด แข้งขวาจากสิงห์เบิร์ด หมัดขวาตามด้วยแข้งขวาลำตัว ยังไงครับ มาเฉียวเข้าไปมาซ้ายขวาซ้าย1 2 3 4โอ้ย4หมัดจากมาเฉียว หมัดขวาตามด้วยแข้งขวาลำตัวจากสิงห์เบิร์ด เอาแล้วความเดือดกำลังเกิดขึ้น ความระห่ำกำลังมา ทำไม่ชัดกรรมการแยกก่อน
ทางด้านของม้าเฉียวนี่ตอนนี้ถ้าเปิ้ลดูไม่ผิดนี่เลือดกลบปากแล้วนะคะโค้ชเชไม่รู้ว่าเมื่อกี้ไปโดนอะไรมา
เอาละฮะ แม่นี่เอาหมดยก มันลุยกันต่อนะครับ คุณอาญาบอกมาจากโคราช คุณบอมบอกว่ามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
คุณออนุมาบอกรอดูชาติพิชิตค่ะโค้ชเช
เอาละชาติพิชิตนี้คู่เอกครับคู่ที่5เลยฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในคู่ที่2ครับยกที่4นะฮะ เข้าไปครับสิงห์เบิร์ดแข้งซ้ายลำตัว ตอนนี้ต้องเดินเข้าหาครับตอนนี้ใครมีอะไรต้องใส่กันแล้วนะเพราะว่าเดินทางเข้าสู่ยกที่4ซึ่งเป็นยกที่สำคัญยกหนึ่งแล้วนะฮะ มีอะไรต้องใส่ครับ เข้าเกียร์เบาไว้ต้องเร่งเกียร์เปลี่ยนเกียร์กันได้แล้วนะตอนนี้ฮะ แข้งซ้ายครับแข้งขวาอันนี้หลุดไปไม่โดนฮะจากสิงห์เบิร์ด
ตอนนี้ทางด้านมุมปากด้านขวาของม้าเฉียวมีรอยปริแตกนะคะโค้ชเช
เอาแล้ว นี่ฮะแข้งซ้ายครับเจอเกี่ยวไว้แล้วตามไปซ้ำนะครับ จากสิงห์เบิร์ด มาเฉียวยังคงเดินเข้าหาครับ มาเฉียวออกซ้าย สิงห์เบิร์ดเข้ามา แข้งซ้ายมาเฉียวครับ สิงห์เบิร์ดแข้งซ้ายคืน แข้งซ้ายลำตัวมาเฉียว สิงห์เบิร์ดยังไงสิงห์เบิร์ดแข้งซ้ายลำตัวมาเฉียวอีกที แข้งซ้ายจากมาเฉียวแข้งซ้ายจากมาเฉียวสิงห์เบิร์ดหมัดอัพแหม่วืดไปหน่อยฮะมาจากสิงห์เบิร์ด
แม่สิงห์เบิร์ดแกยังยักคิ้วหลิ่วตาใส่ม้าเฉียวได้อยู่นะคะโค้ชเช
เอาละครับ มีอะไรต้องใส่แล้วฮะจังหวะนี้ต้องไม่กักแล้วนะครับแข้งซ้ายจากม้าเฉียวครับ สิงห์เบิร์ดยังคงเดินเข้าหาครับสิงห์เบิร์ด แหม่ออกไม่ถนัดแข้งขวาลำตัวไปก่อนขวาลำตัวอีกทีเอา จังหวะนี้ล้มลงไปครับทางด้านของม้าเฉียว สายสูงจากม้าเฉียว สิงห์เบิร์ดเดินเข้ามาสิงห์เบิร์ดซ้ายลำตัวเจอหมัดซ้ายม้าเฉียวแหม่หน้าหงายไปเหมือนกันนะสิงห์เบิร์ด
แข้งซ้ายจากม้าเฉียว ถึงแม้แกจะถอยแต่แกก็มีลูกโต้ตลอดนะคะม้าเฉียวเนี่ย เน่เห็นไหม สิงห์เบิร์ดพยักหน้าบอกเข้ามาเข้ามา
นี่ครับหมัดซ้ายครับจากม้าเฉียวแข้งซ้ายม้าเฉียวสิงห์เบิร์ดเข้าไปแข้งขวาทีบขวาหมัดขวาคืนจากม้าเฉียว ยังไงครับ แข้งซ้ายครับ แม่ สิงห์เบิร์ดเดินเข้าไปแต่เหมือนเดินเข้าไปรับแข้งก็เปล่าครับสิงห์เบิร์ด แข้งซ้ายครับม้าเฉียว ม้าเฉียวนี่แข้งซ้ายยาวๆฮะแข้งซ้ายทีม้าเฉียว แต่สิงห์เบิร์ดยังคงเดินเข้าหายังไม่ลดละครับสิงห์เบิร์ดแข้งซ้ายม้าเฉียวสิงห์เบิร์ดแข้งซ้ายคืน แข้งนี้อ๋อหลุดไปหน่อยฮะหลุดกรอบครับจากสิงห์เบิร์ด เอาหมดยกพักกันแป๊บหนึ่งฮะ
End of round.
ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาในการทายผลกันเล่นๆกันแล้วนะครับ ชอบใครเชียร์ใครคิดว่าใครชนะทายกันเข้ามาได้เลยนะฮะรวมสนุกกับเรานะครับ ชอบสิงห์เบิร์ดคิดว่าสิงห์เบิร์ดชนะพิมพ์แดงเข้ามา ชอบทางด้านของม้าเฉียวคิดว่าม้าเฉียวจะชนะ พิมพ์น้ำเงินเข้ามาเลยครับ แข้งขวาคืนนะจากสิงห์เบิร์ด ม้าเฉียวเดินเข้าหาครับม้าเฉียวม้าเฉียวแข้งซ้าย แข้งซ้ายคืนมาเอาซ้ายคืนไปให้มาให้กลับไม่โกงครับแบบนี้ แข้งซ้ายลำตัวเอาซ้ายคืนลำตัวแล้วเจอดันลงไปครับ พี่เลี้ยงของม้าเฉียวยังบอกให้ลุยต่อนะฮะลุยกันยาวๆฮะ แข้งซ้ายสูงครับเอาซ้ายลำตัวคืนมาครับจากสิงห์เบิร์ด มัด 1-2 ครับม้าเฉียว แข้งซ้ายสูงลูกนี้ไม่โดน สิงห์เบิร์ดยังไม่เข้าฮะ
ยกนี้นี่สิงห์เบิร์ดเป็นฝ่ายตั้งรับบ้างนะคะให้ม้าเฉียวเดิน พี่เลี้ยงของม้าเฉียวสั่งเดินแล้วค่ะโค้ชเช
ขอบคุณคุณชวีครับคุณชวีบอกว่าพิธีกรมีความสามารถทั้งชายและหญิงครับชอบมากเก่งมากทั้งสองคนครับขอบคุณมากครับผม นี่ฮะ ตอนนี้นี่มีเสียงเชียร์ทางด้านของ ฝั่งแดงสิงห์เบิร์ดแล้วก็เสียงเชียร์ทางด้านของม้าเฉียวน้ำเงินนะครับ ก็ต้องมาดูว่ากรรมการจะให้ไปทางไหนนะฮะ แข่งซ้ายไปครับเอาซ้ายคืนมาครับจากสิงห์เบิร์ด
ก็ยกนี้เป็นยกสุดท้ายแล้วนักมวยทั้งคู่อาวุธก็ดูจะเบาๆลงไปเยอะเลยนะคะโค้ชเช
ใช่ครับ อ้าว
ต่างคู่ต่างมั่นใจกันแล้ว1 นาทีสุดท้ายค่ะ
เอาเข้าไปครับ
กลองรัวแล้ว
เข้าไปจังหวะนี้โดนถีบสกัดไว้นะเอาแข้งซ้ายแข้งซ้ายทีเอาซ้ายคืนมา ระวังนะอย่าเพิ่งประมาทนะครับ เวลายังมีอยู่นะฮะ เวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งหยุดนะครับอย่าเพิ่งนับสมนะครับเจอเกี่ยวลงไปแบบนี้โอ้ยเอาแล้ว ยังไงครับ จะมีอะไรพลิกขึ้นมาหรือเปล่าครับแบบนี้ เอาละทั้งคู่นี่ เดินมีความมั่นใจกันแล้วนะ เหมือนกับว่าจะรอการตัดสินจากกรรมการทั้ง 3 ท่านนะครับ
End of final round ก็นักมวยทั้งคู่โชว์สปิริตนะคะ ก้มลงกราบ ขออภัยกัน เดี๋ยวรอกรรมการรวบรวมผลคะแนนแล้วรอโค้ชเชประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ คุณเพียวเพียวถามว่าสมิงเดชสอตลิ่ง งามมวยไทยชกคู่ไหน
And the winner is Red Corner สิงห์เบิร์ดเกาะไฟไทยแลนด์